ท่านผู้ชมครับ นั่นเป็นเพียงกรณีศึกษาที่หนึ่ง สำหรับผู้ป่วยมะเร็ง และในรายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งอีกเช่นกัน แต่จะเป็นมะเร็งตรงส่วนใดของร่างกาย เราไปฟังจากปากคุณป้าสงกรานต์เกิดพิมานกันเลยครับ เป็นอะไรครับ
เป็นมะเร็งปากมดลูก
มะเร็งปากมดลูก
จ้ะ
เป็นมานานหรือยังครับ
แต่ปีสี่เจ็ดค่ะ
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
จ้ะ
โอ้โห ก็เกือบจะสิบเกือบเกือบแล้วเนาะ สี่เจ็ดห้าเจ็ด ปีหน้าก็ครบสิบปีละ ใช่ไหมฮะ อ๋อแล้ว เอ่อตอนที่เป็นนี่มีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ตกเลือด ตกเลือด
แล้ว
แล้วก็ไปรักษาอยู่ที่ลพบุรี
อืม
เขาให้แร่ แล้วก็ แล้วก็ไอ้ให้คีโม
อืม
ให้คีโมก็ให้แร่
ให้อะไรนะ
ใส่แร่
ใส่แร่เหรอ
จ้ะ
แร่ยังไงครับ
ไม่รู้คุณหมอเขาใส่เป็นเป็นแท่ง
โอ้ใส่เข้าไปในในใน
มันเป็นแท่ง ในช่องคลอด
ช่องคลอดเลยเหรอ
จ้ะ
อ๋อเจ็บไหมครับ
มันมันไม่เก็บหรอกเพราะว่ามันแบบเราเขามีผ้าแบบผ้าเศษใส่มดเออช่องคลอดเรา
อืม ครับ
ตอนจะใส่นี้เขาก็วางยา
อ๋อ แล้วรักษาขั้นต้นด้วยการใส่แร่แล้วก็คีโม
จ้ะ คีโมแล้วก็สายแสง
ฉายแสงด้วย
จ้ะ
แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับจากนั้น
มันก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ไปตรวจประจำปีทุก ปีหมอเขาให้ มาบอกให้ตรวจ แบบว่ารักษาต่อเนื่องแบบว่าไปตรวจภายในทุกปี
อืม แล้ว เอ่อ ฉายแสงนี่ ฉายหลังจากฉายแล้วเนี่ย เอ่อรักรักษานี่นานแค่ไหนครับถึงจะออกมาพักฟื้นที่บ้าน
เดือนครึ่ง เพราะว่าวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ถ่าย
ตั้งแต่รู้ ตั้งแต่รู้ว่าเป็นนี่คือรักษามาเดือนครึ่ง
จ้ะ
แล้วก็ออกมาพักฟื้นที่บ้าน
จ้ะ
นั่นคือนั่นคือตอนนั้นอยู่ในปีสี่เจ็ดอยู่ใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะ
อ๋อทีนี้ เอ่อ พอพักฟื้นมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมาแล้ว
จ้ะ
คุณป้าเริ่มรักษาด้วยวิธีอื่นหรือเปล่า
ไม่
แล้วทำไงครับปฏิบัติตัวยังไงครับ
ก็ไม่กินพวกของดองของหมักของดองไม่กินพวกน้ำอัดลมไม่กินปลาร้าไม่กิน
อืม อืม ก็
แล้วก็ มากินตัวนี้ล่ะ ดีขึ้นอาการแต่ก่อนนี้ไปหาหมอนี่มันจะตานี่มันจะเหลืองหมอเขาจะให้กินพวกยาวิตามินหรืออะไรนี่น่ะ
อ๋อคือมีอาการตาเหลือง
ตามันเหลือง
อ๋อ
แล้วทีนี้มาตัวนี้ไอ้สีเลือดมันจะขึ้นมันจะมีเลือดขึ้น มีสีเลือด
อืม คือตั้งตั้งแต่
ขึ้น
รู้ว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ย
จ้ะ
นะฮะแล้วก็พักฟื้นตั้งแต่หลังปีสี่เจ็ดมาเนี่ย
จ้ะ
ก็หลายปีเลยนะกว่าป้าจะรู้จักใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แล้วนี่ป้าทานได้นานหรือยังครับ
ก็ไม่นานเท่าไหร่แต่ของน้องนัดไป ส่งขวดหนึ่ง
สองขวดหนึ่งเอาไปขวดเดียวก็แสดงว่าเพิ่งกินได้แค่ขวดเดียว
จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ก็แสดงว่า เอ่อเจ็ดแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่ได้กินอะไรไม่กินอะไร
ไม่ได้กินยาอะไรเลยแต่ว่าควบคุมอาหารเอา
ไม่ ควบคุมอาหารไว้
อ๋อคือกินแบบว่ากินในสิ่งที่มันไม่เป็นโทษกับเรา
จ้ะ
ถูกไหมฮะ
จ้ะ
ก็พอส่งทรงมาเรื่อยใช่ไหมฮะ
จ้ะตัวสูงมาเรื่อย
ก็แสดงว่าเวลาไปตรวจนี่หมอว่าไงบ้างทุกเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนไปตรวจแล้วหมอว่าไงบ้าง
ไปไปตรวจทุกปีนะหมอเขาไม่ว่าอะไร
อ๋อ
เขาเขาก็เขียนบอกว่ามันดีดีเฉยๆแต่มันผล แบบว่าเรารู้สึกว่า ก็อาการมันก็ไม่ดีเพราะว่ามัน จะปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยในท้องเราอะ
แล้วตอนตอนที่เป็นมะเร็งช่วงแรกเนี่ย ความรู้สึกหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในร่างกายคุณป้าเป็นยังไงบ้าง
มันจะ ตอนรักษามันผอม
ผอมกว่านี้ใช่ไหมฮะ
เหนื่อย ผอมกว่านี้อีก
เพราะปกติคนเป็นมะเร็งนี่จะคล้ำเลยนะ
ค้ำเดี๋ยวนี้มันไม่ค้ำแล้ว
ดำ เออ
ผิวมันก็ดีขึ้นเนี่ยแต่ก่อนวันนี้มันจะดำเป็นจุดเป็นจุดเป็นเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็เห็นเขาบอกว่า คนนั้นเป็นเหมือนกันตกเลือดตกแบบไปเยี่ยวนี่มันจะเยี่ยวนี่จะเป็นเลือดออกมาเนี่ยเป็นครั้งหนึ่งจะไปโรงพยาบาลแล้วก็หาย
อืม ครับ แล้วทีนี้ เอ่อเล่าให้ผมฟังนิดนึงว่ารู้จักอ่าลิมูมุยเนี่ยจากน้องนัทได้ยังไง
จ้ะอยู่บ้านใกล้กันหลานชาย
อ๋อ
ก็ว่าได้ เพราะว่าแม่เขาเป็น ไอ้ จ้าเขาเป็นพี่พี่ลูกน้องกัน
ครับ
แม่เขานี่ก็เป็นหลานไพ้
ครับ อ๋อก็เลยเอา
เขาก็แนะนำให้ป้ากินตัวนี้
ผ่าน
มันก็ดีขึ้นเหมือนก็ท้องเรานี่เหมือนไม่เป็นอะไรเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ อ่าฮะ
ไม่ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บแต่ก่อนมันจะปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะเป็น เป็นแบบว่ามีอะไรมันใส่อ่ะ
อืมเหมือนความรู้สึกเหมือนมีหนอนอะไรไชอยู่ในตัว
เออมันมีอะไรใส่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มี
ชอนไชตามตัวเลย
มันมันใส่แบบ แบบว่ามาเหมือนกับเรามีพยาธิ
อ๋อนี่คืออยู่ในท้องเลยฮะประมาณนี้คือรู้สึกอย่างนี้เลยนะฮะ
อืมแบบว่ามันมันพยาธิมันจะใช้ไอ้ช่วงพยาวานเขาอะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่เป็น
แล้วแล้วตอนเมื่อเจ็ดแปดปีก่อนเนี่ยเวลาหลับเวลานอนเนี่ยหลับนอนหลับสบายไหมฮะ
มันก็ไม่สบายเท่าไหร่หรอก
อืมแล้วกินแล้วกินข้าวกินอะไรได้ไหมฮะ
มันดำแต่ก่อนนี่ดำ แต่ก่อนกินไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ระยะนี้กินข้าวได้หน่อยมันน้ำหนักมันขึ้นนะเนี่ย
อืม อ๋อถึง
แต่ก่อนไม่ไม่ขึ้น
ถึงว่าดูดูดูคุณว่าดูสดใสขึ้นเนี่ย
อืม
ก็มองหาอาการของคนเป็นมะเร็งไม่เจอเลย <laughs> เพราะผมเอ๊ะทำไมป้าไม่ดำ
ไม่ดำตอนตอนก่อนมันดำ
ไม่ไม่ได้คล้ำแบบ ดำกว่านี้เลยนะ
อืมดำดำเหมือนเป็นจุดเป็นจุดดำ
เออ
เป็นหมึกเป็นหมึก
ตามหน้าตามอะไรนี่คือดำขึ้นเลยไหมฮะคล้ำเลยไหมฮะ
อืมมันดำ อืมค้ำ ขวดนี้มามันก็
ครับ
ดีขึ้นมาเลือดเรานี้จะมือนี่มันไม่มีเลือดเลย
เมื่อก่อนนี่มือซีดเลย
มือซีด
โอ้มองดูนี่เหมือนเหมือนเหมือน
มือดูมือนี่ก็รู้
เหมือนคนตายเลย ใช่ไหมฮะ
มันซีดแต่เราได้กินยาหมอก็ให้ยาวิตามินมากิน
อ่า อ่า
ทุกเดือน
ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้กินแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ยามันมันมันเพราะมันมีเลือด
คือเหมือนเลือดลมมันมันดีขึ้นแล้วมันเดินดีนะฮะ
มันดีขึ้น ตาเรานี่ก็มีสีเลือดขึ้น
อ๋อแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
ขอบตานี่มันเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะไม่มีเลยมันจะเหลือง
อ๋อคือไม่มีสีแดงเลยว่าเถอะ
ไม่มีแต่ก่อนใช้ยาวิตามินช่วย
เหลือง อ๋อ
ถ้าหมดก็ไม่เหลือง
ครับ
นี่กินยาตัวนี้ไม่ไม่เหลือง
ครั้งครั้งแรกที่กินเข้าไปเลยเนี่ย
ข้างเนี้ยมันจะ
คุณป้ามีความรู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ดีขึ้นท้องนี่มันจะท้องก่อนท้องมันโต ท้องมันโตนะเดี๋ยวนี้มันยุบลงหน่อยนะ
อืม อ๋อคือ
ท้องท้องน้อยเนี่ยมันจะโต
ท้องยุบด้วย อ่า
เหมือนกับคนมีท้อง
ครับ
เดี๋ยวนี้กินตัวนี้มันยุบลงมันไม่มีหนังหน้าท้อง
อ๋อแล้วผิวพรรณก็คือจากที่ดำคล้ำนี่คือเริ่มมีเป็นสีปกติขึ้น
อืมมันดีครับมันก็ดีขึ้นเนี่ย
ตาที่เคยเหลืองก็มีมีสี
ไม่เหลือง แต่ก่อนนี่มันจะลายหูลายตามันจะเหมือนกับเรา
ตามัวมัวพร่าๆใช่ไหม
ตาเออ
แล้วตอนนี้มองไปทางไหนนี่ชัดเจนไหมครับ
เช็ดชัดเจนดี
อ๋อแล้วทุกวันนี้นอนหลับดีไหมฮะ
ขึ้น โอ้ยเรื่องนอนแล้วต้องห่วง
หลับสบาย ไม่ต้องห่วง
ไอ้ที่ผิวพรรณนี่ก็แต่ก่อนเป็นด้ามดำเป็นจุดเป็นจุดเนี่ยนี่มันยังดีเนี่ย
ครับ
คนเขาว่าเขายังว่าผิวมันดีขึ้น
อ๋อ อืม ก็คือ
แต่ก่อนนี่มันจะดำนะ
ครับแล้วทุกวันนี้
ต่างต่างแต่ตอนนั้นเนี่ย เรากินเข้าไปเนี่ยสีมือนี่มันจะขึ้นแดงเหมือนกับคนไม่เป็นอะไรแต่ก่อนนี่มันจะเหลือง
ครับ อืม
มันจะแบบมันคล้ายๆบางทีมันจะวูบ
อ๋อคือลุกนั่งลุกเร็วๆเดินเร็วๆนี่ก็
เมื่อลง ลุกลุกถ้าเรานอนนี่เราหล่อลุกนี่ไม่ได้มันจะเวียนหัว
วูบเลย อืม ครับ
เพราะว่าเหมือนกับเลือดเราไม่หล่อเลี้ยง หัวไอ
สมอง
สมอง
ไม่ค่อยดีเลย
อืมไม่ค่อยดี
คือมันเดินเดินขัดขัดไปหมดนะฮะใช่ไหมแล้วแล้ว
อืม เด่น
ปกติแล้วป้ากินกี่กี่ครั้งต่อวันครับ
กินวันละสองครั้งเช้าเย็น
อ๋อเยอะแค่ไหนครับกี่ซีซี
แค่ แค่
สิบถึงไหม
แค่ครึ่ง ขีดแก้วนะครึ่งหนึ่งครึ่ง
อ๋อเขาจะมีแก้วแถมมาให้ใช่ไหมฮะ
จ้าแล้วเขาขีดไว้ครึ่งแก้ว
อ๋อกินเช้าเย็น
เช้าเย็น
ก่อนอาหาร
จ้า
คือกินตอนท้องว่างใช่ไหมฮะ
กินเพราะว่าเพราะว่าได้กินยาแล้วก็ พักไว้ พักหนึ่งก็กินข้าว
อ๋อแล้วน้องนัทเขาแนะนำยังไงเวลาทานแนะนำป้ายังไง
เขาบอกกินเขาให้กิน กินก่อนอาหาร
อ่า
แล้วก็กินกินยาแล้วก็อยู่ด้วยพักหนึ่งแล้วพักก็ไปกินข้าว
อ๋อ ทีนี้ก็ ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดมาเลย
ก็ จ้ะ
แล้วเห็นความแตกต่างไหมฮะตั้งแต่เจ็ดแปดปีที่แล้วที่เราไม่ได้รักษาตัวเลยเนี่ยมาลองทานลิมูมุยแล้วเนี่ย
เห็น เออต่าง
อืม
ต่างเพราะอะไรหรือ มันเหมือนคนไม่เป็นอะไรท้องเราก็ดี
อ่า
ท้องเราก็ไม่ปิ๊บปั๊บปิ๊บแป๊บ
ครับ
มันจะตอดแบบว่าไอ้มันตอดแบบเนื้อฮาโลมันคล้ายๆนั่นนะ
อืม
มันก็อะไรมันใส่มันนะปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บ
แล้วแล้ว ล่าสุดยังไปตรวจกับหมออยู่ไหมครับ
ตรวจ
แล้วหมอว่าไงบ้าง
ยังไม่ได้ตรวจปีนี้ยังไม่ได้ตรวจ
อ๋อปีนี้ยังไม่ตรวจเนาะ
จ้ะ
อืมก็จะได้ติดตามข่าวคุณป้าต่อไป
ค่ะ
แล้วอยากจะขอบคุณอะไรกับ น้องนัทที่แนะนำให้รู้จักกับลิมูมุยบ้างครับ
ขอบคุณน้องนัทมากๆที่ช่วยไอ้พยามมวยมาให้รับประทานให้แข็งแรงดีขึ้น
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ